คนเยอะมาก วันนี้มาเยี่ยมตลาดดงหลวง มาเที่ยวตลาดดงหลวง
เลือกเลยนะจ๊ะ มาคิดมะเขือ 10 บาท 20 บาทจ้า
นี่เสื้อเด็กไง
ได้ซื้อเลยนะจ๊ะ เหลือหลายเนี่ย พอดีหายนะ จะไปลดให้อยู่จ้า เลือกเลยนะคะ ปลูกเงาะได้กินเงาะจ้า ปลูกมะกอได้กินมะฮุ่ง เลือกเอาเลยนะคะเด้อ
ต้นไม้ผลไม้
แม่นบ่ครับพี่ แม่นความเจ้า
ปลูกเงาะได้กินมะพร้าว รักของหมู
โอ้ย ดินเจ้าดีขนาดนี้ครับ
เพราะว่าเขาตายแล้วหมดเป็นหมากไปเลย